แต่วันนี้ตีมอะไรเนี่ย
จีมเจ้าหญิงดิสนีย์
นี่ไงข้างหลัง Frozen ไง
เออ
ฟอสซิล
แต่ถ้าเป็นกูคือข้างหลังฟอฟอเส้นของกูก็คือเครื่องเส้น
อันนี้อันนาอันนี้อันนาถา
มา อันนู้นรายาอันนี้รายา
อันนี้หนังการ์ตูนอันนี้หนังผี
มึงรู้ไหมมัวหน้าชื่อเต็มอะไร
ชื่ออะไร
มัวหน้าตกตก
มึงไปแสดงเรื่องนี้เลย
เรื่องอะไร
Little Mermaid
Mermaid
ผมยาวเนาะ
เออ
พันปีเลยอ่ะ
เออลาเซล
ลาพันปี คนเจอหน้ามึงร้องเหมือนเรื่องนี้เลยสโนไวท์
ว้ายสโนไวท์
อ๋อเหรอ
นางเอกนางเอก mermaid ชื่อแอดวะ
เอเลี่ย
อ๋อ
มึงเหมือนไปเล่นหนังเรื่องนั้นเลย
เรื่องอะไร
อ่ะเวรกรรม
อเวนเจอร์
อ๋อ
ฮันติ้งนะ
โพคาฮอนติ้งโพคาหลอกหลอนอันนี้โพคาฮอนทัสอันนี้โพคาฮอนติ้งอันนั้นคิงคองอันนี้รวย
เอออ่ะกูให้มึงอยู่คนเดียวนะมึงจะเหมือนหนังเรื่องนั้น
เรื่องไหน
โลน
อะไร Alone Home
Home Alone อ่ะลีโลสตุดออกมา นี่ไง Pirates of the Caribbean
คาริเบียน
นี่นาเนียนั่นนาบาน
อันนั้นดาเมเชียนอันนี้ดาเม
ลูตันเมก ลูตันเมกามา
อันนั้นทวายไลท์อันนี้ทวายร้าย
โอ้ย
อันนั้น เอ็ม ไอ บี อันนี้ เอ็ม ไอ
โอ้ยนี่สครีมสี่นี่สคหนึ่ง The Lord of the Ring อีมิวคือ The Lord of the ล้าน
อันนี้เรื่องกาฟิล อีนู้นเรื่องกาฝาก
เออกาฟิลกาฝากได้มึงหุ่นยนต์วออีมีนามสกุลด้วยนะ
หรออะไร
วออีน่า
แกนั้นน่ะลิฟไทเลอร์อะเรื่องอาร์มาเกดดอนน่ะเหมือนฉันเป๊ะเลยอะแต่ว่าต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องนิดนึง
เป็น
อาม่าเก
ไม้หรือว่า อาอามาแก่ดอน
ได้อยู่นะ
ได้มึงนั่น Monster Inc นะนี่ Monster อุย
มาจากทางภาคเหนือ
มาจากภาคเหนือมิกกี้เมาส์ก็คือรุ่นฉันใช่ปะ
ใช่
รุ่นพี่กอฟคืออะไรรู้ปะ
อะไร
แม่แดงกับแม่เมา
แต่อันนี้มินเนี่ยนนะแต่แต่นี่ดูแล้วไม่เลยค่ะ
มึงด้วยค่ะ
เมื่อกี้หล่อนบอกให้ระวังสนุปปี้หรอ แต่ถ้าเห็นหน้าใหญ่ก็สนุปยังไม่เลยนะคะ
โอ้ยแรงสุดเลยอ่ะอันเนี้ย
แต่ถ้าใครเห็นพี่เจนี่เราก็นับถือเหมือนกันนะ
แรงกว่าอีนี่ เดี๋ยวมึงเจอโดนัลดักตบเดี๋ยวมึงเจอโดนัลดักตบ
ดักตบ
เออดักตบดักเตะ
หล่อนอย่าแรดแทททุยเลยค่ะหล่อนแรดแททถุยเถอะค่ะหล่อนเล่นเรื่องนี้ก็ได้นะเจนั่น
อะไรแม่
อาเวนจีอ่ะ
อาเวนเจอร์
พี่เหมาพี่เพียอีก
พี่เมา
อีมิว
อีมิว
มึงชักจะเอาใหญ่แล้วนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่มันหมายผู้ชายคนเดียวกับเธอ
เออ
ตั้งแต่มันหมายผู้ชายคนเดียวกับเธอ
เออ
เทยเที่ยวไทย